ได้ปะ
สวัสดีค่ะกลับเข้าสู่การแข่งขันเทคบอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 3 นะคะณลานกีฬาอเนกประสงค์การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ คู่ ระหว่างสโมสร women พบ ราชนาวีนะคะ ประเภทคู่หญิงนะคะ มาค่ะ เกมเสิร์ฟแรกเป็นของสโมสร women ยาเปิดได้ สาวแตะหยอดไป ลูกนี้เป็น side ball นะคะ เป็นแต้มของสโมสร women ค่ะ สโมสร women ขึ้นนำ1-0ค่ะ
ใครนำ
women สักครู่นะคะ จอยังไม่มาค่ะ จอของกรรมการยังไม่มานะคะ ต้องรอสักครู่ค่ะ
ฟิล์มฟิล์ม ไปปรับกล้อง iPhone นิดนึงมันเอียง กล้อง iPhone อืม
เสิร์ฟครั้งที่ 1 ค่ะ ยาเปิดได้ค่ะ สาวหัว อ้าว กรรมการบอกว่าเน็ตค่ะ โอ้โห ไอเราก็รู้สึ
กำลังจะ action เลย
กช้าซะด้วย เสิร์ฟครั้งที่ 2 ค่ะ กัปตันนิดเสิร์ฟค่ะ ยาเปิดได้ ชงไปให้สาว สาวหลังเท้า ยกเกี่ยวได้ ชงมาให้ นิดกระโดดฟาดไม่ลงโต๊ะค่ะ เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ ลูกนี้สลับกันเตะดีมากค่ะ เกมเสิร์ฟของสโมสร women ค่ะ 1 เท่ากันค่ะ ยาเปิดได้ สาวทำเตะลูกนี้หยกก็เปิดได้ค่ะ มองแล้วค่ะ ชงให้นิด นิดทำอะไร นิดหยอดหลังเท้า ยาเปิดมา สาวชง สาวชงฆ่าพี่ยาเลยนะคะ ลูกนี้ เล่นยากค่ะ เล่นยากลูกมันไม่สูงเท่าไหร่นะคะ เป็นแต้มของสโมสร women ดูภาพช้าค่ะ ว่าสาวชงยังไง พี่ยาจะต้องวิ่งเยอะไปนิดนะคะ เกมเสิร์ฟของสโมสร women ค่ะ เสิร์ฟโดยนิดค่ะ เสิร์ฟดี ยาเปิดได้ สาวเตะ หยกเกี่ยวได้ค่ะ เอาแล้วนิดเคาะมาด้วยเข่า สาววิ่งมาไม่ทันโอ้โห ถ้าจะเคาะเข่าขนาดนี้ เป็นการเล่นที่คลาสสิกมากนะคะ สโมสร women นำ3-1 ค่ะ สลับเสิร์ฟเป็นราชนาวีเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ โดยจริยาศรีสวัสดิ์ พิยาเสิร์ฟไปค่ะ ลูกนี้เสิร์ฟได้ไม่ดีนะคะ ต้องเสิร์ฟครั้งที่ 2 ค่ะ อ๋อ double fault ไปค่ะ เป็นแต้มของสโมสร women ทันทีนะคะ ต้องบอกทุกคนว่า จริยามีอาการบาดเจ็บที่ข้อมือนะคะ เสิร์ฟดีค่ะ หยกเปิดได้ นิดหลังเท้าเรียบร้อยค่ะ เป็นการทำแต้มที่ สวยสดงดงามค่ะ ดูค่ะ ยาเสิร์ฟไป หยกเปิดได้ ชงสวยๆ นิดหลังเท้า สนิทค่ะลูกนี้ จริยาเสิร์ฟค่ะ เกมเสิร์ฟของราชนาวีลูกแรกยังเสิร์ฟไม่ดีนะคะ แต้มตามอยู่ที่1-5 ค่ะ เสิร์ฟครั้งที่ 2 ค่ะ อ้าว เสิร์ฟครั้งที่2ก็ยังเสียค่ะ double fault ค่ะ เป็นแต้มของสโมสร women ค่ะ ราชนาวี1 women 5ค่ะ เสิร์ฟดีค่ะ ลูกนี้เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ สลับเสิร์ฟเป็น สโมสร women เสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟโดยหยกค่ะ จุฑาทิพย์กันทธง มืออันดับ5ของโลกนะคะ หยกเสิร์ฟออกค่ะ เสิร์ฟครั้งที่2สาวเปิดดีชง ยาพยายามจะปาดนะคะ แต่ลูกนี้ไม่ลงโต๊ะค่ะ ลงเน็ตแทนนะคะ เป็นแต้มของสโมสร women ค่ะ 7-2เสิร์ฟครั้งที่1โดยหยกน้อยค่ะ เสิร์ฟเคาะวางมาง่ายๆ สาวเปิดได้ ยาปาดให้ แต่หยกเกี่ยวได้เน็ตเล่นนิดเล่นต่อไม่ได้นะคะ เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ ไล่มาแล้วค่ะ ดูค่ะ ดูการปาดของยานะคะ นี่หยก เปิดได้แต่ลูกมันไม่สูงพอนะคะ เล่นยากค่ะลูกนี้ กัปตันนิดเราก็ บอกว่าหยก รองเท้าหลวมแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ เกมเสิร์ฟของสโมสร women ค่ะ 7-3 หยกน้อยเสิร์ฟลูกแรกติดเน็ตไปค่ะ เสิร์ฟครั้งที่2เสิร์ฟดีค่ะ สาวเปิดได้ ยาเคาะ ลูกนี้นะคะ เคาะลงได้สวยนะคะ เคาะด้วยข้างเท้าด้านนอกด้วยค่ะ เป็นการเล่นที่ละเอียดมากของจริยานะคะ ราชนาวีตามมาแล้วค่ะ 7-4 สาวเปิดได้ ยาต้องแก้ค่ะ ลูกนี้แก้ลงโต๊ะมา นิดทำไง นิดก็เคาะเหมือนกัน ยาเปิดได้ สาวแก้ โอ้โห แต่ลูกนี้เล่นยากนะคะ เคาะหัวไม่ลงค่ะ เป็นแต้มของสโมสร women นะคะ 8-4 สลับเสิร์ฟค่ะ ราชนาวีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกแรกติดเน็ตไปค่ะ เสิร์ฟครั้งที่ 2 โดยน้องสาว นิดเปิดได้ชงมา หยกพยายามขึ้นฟาดแต่ลูกนี้ ไม่ลงโต๊ะนะคะ โดนเน็ตแล้วบอลกระดอนเข้าหา จออีกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห สนามนี้ต้องมีอาถรรพ์แน่ๆค่ะ แต้มตอนนี้ราชนาวีตามมาแล้วค่ะ 5-8 เสิร์ฟโดยน้องสาวนะคะ เสิร์ฟไปนิดเปิดได้ชงมา สวยยกเตะหลุดโต๊ะค่ะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นคะ เกมเตะของสโมสร women ยังไม่มานะคะ สาวเสิร์ฟค่ะ 6-8 โอ้โห เสิร์ฟลูกนี้ดีมากค่ะ เสิร์ฟดีมากๆค่ะ แต้มไล่เข้ามาติดๆแล้วค่ะ 7-8 แล้วนะคะ ราชนาวีตามมาติดๆแล้วค่ะ ตามแค่1แต้มนะคะ น้องสาวเสิร์ฟดีค่ะ ยังเหลือแต้มเสิร์ฟอีก1แต้ม เสิร์ฟหลุดโต๊ะไปนะคะ เป็นเสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ อ้าว เปิดไปง่ายๆ โอ้โห หยกเตะ แต่ยารับได้ สาวทำไง แก้ไม่ลงโต๊ะนะคะ หลุดโต๊ะไปเป็นแต้มของสโมสร women ค่ะ เนี่ยค่ะ จังหวะเตะของหยกนะคะ ยาเปิดได้ สาวเล่นไม่ได้ค่ะ โอ้โห น่าเสียดาย กลับมาอีกที่กัปตันนิดของเรานะคะ เสิร์ฟได้แต้มไปเลยค่ะ เสิร์ฟดีจริงๆค่ะ แต้มสโมสร women ขึ้นเป็น 10-7 แล้วค่ะ ดูว่าราชนาวีจะเปิดยังไงนะคะ ลูกนี้เสิร์ฟออกไปค่ะ เสิร์ฟครั้งที่1นะคะ ต้องเสิร์ฟครั้งที่2ใหม่ค่ะ เสิร์ฟหลุดโต๊ะอีกค่ะ double fault ค่ะ เสียแต้มทันทีนะคะ เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ 10-8 ค่ะ สโมสร women ยังนำอยู่2ลูกนะคะ เสิร์ฟดีค่ะ โอ้โห เปิด ไม่ออกนะคะ สโมสร women ขึ้นแท่นแล้วค่ะ 11-8 ค่ะ set point ค่ะ เสิร์ฟลูกแรกออกไปนะคะ เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ ดูการเสิร์ฟของกัปตันนิดนะคะ double fault อีกแล้วค่ะ ลูกนี้โดนเน็ตนะคะ น่าจะรีบเสิร์ฟไปหน่อยค่ะ ราชนาวีตามมาแล้วค่ะ สลับเป็นราชนาวีเสิร์ฟนะคะ โดยยาจริยาศรีสวัสดิ์ค่ะ เสิร์ฟซ้ายนะคะ ขมๆค่ะ หลุดไปเลยค่ะ โอ้โห เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ 9-11 ค่ะ โอ้ย เสิร์ฟ ยังค่ะ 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 กรรมการบอกหยุดอะไรคะ เดี๋ยวนะคะ สักครู่นะคะ ถ้าเราขอกลับมาดูภาพช้าได้ไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวให้เขาเถียงกันก่อนนะครับ
ลูกนี้ต้องมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นค่ะ ขอดูตั้งแต่ลูกเสิร์ฟเลยค่ะ
ยังกดไม่ทัน
โอ้โห ถ้าลูกนี้ผู้บรรยายดูไม่ผิดนะคะ จริยาเสิร์ฟฉลับโต๊ะแล้วหยกน้อยวางเท้ารับนะคะ แต่กรรมการให้เป็นเอ็ดบอลไปค่ะ งงค่ะ ราชนาวีงงค่ะ
งงกันงงกัน
แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามาดูเกมเสิร์ฟใหม่ค่ะ จริยาเสิร์ฟครั้งที่2เสียค่ะ เป็นแต้มของสโมสร women เรียบร้อยค่ะ จบเกมในเซตที่1แบบงงๆค่ะ 12-9 โอ้โห งงไหมคะ ผู้บรรยายก็งงค่ะ <laughs> กรรมการมือเร็วนะคะ กรรมการเร็วไปนิดนึงค่ะสโมสร women ขึ้นนำ1-0 เซตนะคะ พัก1นาทีค่ะ เดี๋ยวมาติดตามชมในเซตที่2กันต่อค่ะมาค่ะ เริ่มเกมในเซตที่2ค่ะ ราชนาวีจะเป็นฝ่ายส่งลูกเริ่มเล่นก่อนนะคะ เสิร์ฟโดยจริยาศรีสวัสดิ์นะคะ รับโดยกัปตันนิสสุภาวดีวงคำจันทร์ค่ะ เริ่มเกมค่ะ 0-0 ลูกแรก ยาเสิร์ฟติดเน็ตไปค่ะ เสิร์ฟครั้งที่2เสิร์ฟเคาะ เอ็ดบอลค่ะ ต้องเสิร์ฟครั้งที่2ใหม่นะคะ เสิร์ฟดีค่ะฉลับโต๊ะนิดเปิดไม่ออกนะคะ ลูกนี้เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ ราชนาวีนำ1-0ค่ะ เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ เสิร์ฟดีค่ะฉลับโต๊ะอีกแล้วแต่กัปตันนิดเปิดได้ยกเตะหลุดค่ะลูกนี้ น่าเสียดายค่ะเป็นแต้มของราชนาวีนะคะ ดูกันอีกทีค่ะ
นี่มีเรียงภาพช้าเอง <chuckles> มีเรียงภาพช้าเองด้วย เจ็บเยอะเลย
คนกดอย่าช้านะเดี๋ยวนี้ <laughs> เกมเสิร์ฟของราชนาวีค่ะจริยาเสิร์ฟค่ะเสิร์ฟหลุดโต๊ะไปค่ะครั้งที่1นะคะ
เรียงภาพช้าเองแล้วอะ
เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ เสิร์ฟเคาะมาง่ายๆกัปตันนิดเปิดยกเตะลูกนี้ลงค่ะ เตะไม่หนักนะคะแต่ลงฉลับฉลับนี่รับยากจริงๆค่ะ เนี่ยแหละค่ะ กดภาพช้าไม่ทันนะคะ
เร็ว เร็วเหลือเกิน
2-1 ค่ะสโมสร women ไล่มาแล้วนะคะจริยาเสิร์ฟลูกแรกหลุดอีกแล้วค่ะลูกเสิร์ฟแรกยังไม่มานะคะ เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ ปึ๊บเสิร์ฟเคาะง่ายๆนิด ยกมายกเตะแบบนี้จริยาเกี่ยวได้ค่ะ สาวต้องแก้ข้ามมาก่อนด้วยเข่านะคะนิด โอ้โห หลังเท้าแบบนี้ก็ เก็บบอลสิคะรออะไร สโมสร women ไล่มาเป็น2เท่ากันแล้วค่ะสลับเสิร์ฟค่ะ ดูกันชัดๆหลังเท้าเน้นๆของกัปตันนิดค่ะโอ้โห เรียบร้อยค่ะ สโมสร women เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ โดยกัปตันนิดค่ะ 2 เท่ากัน กัปตันนิดเสิร์ฟลูกแรกติดเน็ตค่ะ โน้มเสิร์ฟแบบนี้นะคะ รับยากค่ะ เสิร์ฟครั้งที่2เสิร์ฟเคาะมาสาวเปิดได้ ยาปาดค่ะ หยกยังเกี่ยวได้ มานั่นไง ชงมาแบบนี้ กัปตันนิดก็ไม่เลี้ยงแล้วค่ะ ราชนาวีพยายามบอกว่าลูกนี้เป็น illegal attack นะคะ แต่กรรมการบอกว่าลูกนี้ไม่ล้นค่ะ กัปตันนิดเขี่ยไปแบบนี้ โอ้โห 3-2 เลยค่ะ กัปตันนิดเสิร์ฟสาว สาวเปิดได้ยาเตะ แต่ว่าลงเน็ตค่ะ ลูกนี้น่าเสียดายค่ะ แต้มของสโมสร women ก็เลยขึ้นเป็น 4-2 นะคะ เกมเสิร์ฟยังเป็นของกัปตันนิดค่ะ 4-2 ค่ะ เสิร์ฟดีค่ะ สาวเปิดได้ ยาปาดค่ะ หยกเปิดได้ชงมา นิดปาดคืนหลุดโต๊ะค่ะ โอ้โห ชงย้อนหลังไปนิดเดียวนะคะ เล่นยากค่ะ ดูค่ะ จังหวะจริยาปาดหยกเกี่ยวและ ชงย้อนมันนิดเดียวค่ะ เล่นยากค่ะ โอ้โห ตัดกลับมาอีกทีเสิร์ฟลูกแรกติดเน็ตนะคะ ต้องเป็นการเสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ 4-3 ราชนาวี 3 นะคะ นิดเสิร์ฟดี ยา ปาดลงโต๊ะหยกเกี่ยว นิดเคาะ ง่ายๆ ยาเก็บได้ สาวก็เคาะเข่าแต่ไม่ลงค่ะ ลูกนี้ก็เป็นแต้มของสโมสร women ค่ะ 5-3 ค่ะ สลับ เสิร์ฟนะคะ เป็นราชนาวีเสิร์ฟโดยน้องสาวค่ะ วันทิกาอินนุค่ะ เสิร์ฟครั้งที่1 ครั้งที่1ก็โดนเน็ตนะคะ เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ นู่นแล้วค่ะ จริยาออกไป รอเก็บลูกเตะค่ะ Double fault ค่ะ เป็นแต้มของสโมสร women นะคะ ลูกที่2ก็เสิร์ฟออกค่ะ 3-6 ค่ะ ยกเปิดได้นิด ลูกนี้โอ้โห ยาวิ่งมาเกี่ยว สาว แก้ไม่ลงนะคะ ก็ยังเป็นแต้มของสโมสร women อยู่ค่ะ แต้มเป็น 7-3 แล้วนะคะ แต่เกมเสิร์ฟของราชนาวี จะกลับมาได้ไหมนะคะ ลองดูค่ะ เสิร์ฟลูกแรกออกไปค่ะ เสิร์ฟครั้งที่2น้องสาวเคาะ เสิร์ฟครั้งที่2ใหม่ค่ะ ลูกเมื่อกี้ครั้งที่2เอ็ดบอลนะคะ หลุดโต๊ะค่ะ กลายเป็น point ของสโมสร women นะคะ 8-3 ค่ะ double fault ไป2ลูกเลยนะคะ น้องสาว 3-8 ค่ะ ราชนาวีเสิร์ฟดีค่ะ หยกเปิดได้ นิดเตะลูกนี้ยา เกี่ยวไม่ทันนะคะ มันออกนอกสนามไปไกลนิดนึงค่ะ ไม่สามารถไล่ได้นะคะ แต้มของ สโมสร women ค่ะ ตัดสลับมาเป็น สโมสร women เสิร์ฟค่ะ โดยหยกน้อยค่ะ เสิร์ฟลูกแรก โอ้โห ฉลับปลายโต๊ะเลยค่ะ นำยาวๆค่ะ 10-3 สโมสร women นำค่ะ ยาเปิดได้ชงมา สาวเตะไม่ลงค่ะ ลูกนี้น่าเสียดายนะคะ เป็นการขึ้นแท่นของสโมสร women เลยค่ะ 11-3 match point ค่ะ เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นกับราชนาวีนะคะ เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ หยกน้อย ลองดูว่าลูกนี้ ยาจะเปิดยังไงนะคะ ยาเปิดได้ ชงค่ะ สาวเคาะ แต่ลูกนี้ติดเน็ตค่ะ เป็นแต้มของสโมสร women ไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ จบเกมนะคะ สโมสร women ชนะไปในเซตที่2 12-3 สรุปผลการแข่งขันนะคะ สโมสร women ชนะไป 2-0 เซตค่ะ เข้าชิงกับ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ในประเภทคู่หญิงค่ะ ติดตามชมในช่วงบ่ายนะคะ ส่วนคู่
จะเอาตัวที่แต่พยายามไล่ จบแล้วก็ไล่มาเดี่ยวคู่ไทย ไปกัน